อังกฤษนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรียกได้ว่านักล่าอาณานิคมเก่า ซึ่งในอดีตเนี่ยเราเคยพูดกันอยู่เรื่อยๆว่าประเทศที่พระอาทิตย์ไม่เคยตกดินก็คือประเทศอังกฤษ เพราะว่าอังกฤษเนี่ยเขาจะมี เมืองขึ้นกระจายอยู่เรียกได้ว่าทุกโซนเวลาของโลก เขาก็จะเป็นพื้นที่ที่ถือว่าประเทศที่ได้รับฉายาว่าพระอาทิตย์ไม่เคยตกดิน เพราะว่าไม่ว่าจะเวลาไหนก็ตามมันจะมีพื้นที่พื้นแผ่นดินของอังกฤษยึดครองอยู่เสมอ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยระบบ การล่าอาณานิคมแบบนั้นเหลือน้อยลงแม้แต่ <coughs> ในลักษณะประเทศที่เป็นเครือจักรภพของอังกฤษเนี่ยก็ทยอยลดลงลดลงลดลงบางประเทศก็ถอนตัวออกไปบ้างนะครับ คือประเทศไหนก็ตามซึ่งธงชาติของเขาเนี่ยยังมีเครื่องหมายกากบาท หรือเครื่องหมาย เอ็กซ์ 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 ของอังกฤษอยู่บนธงของประเทศเขาเนี่ยเขายังอยู่ในเครือจักรภพแต่หลายประเทศเนี่ยไม่ได้มีเครื่องหมายเหล่านั้นอยู่แล้ว อย่างเช่นแคนาดาก็เคยเป็นหนึ่งในเครือจักรภพของอังกฤษ ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ไม่มีละเครื่องหมายเหล่านี้ที่จะไปอยู่ในพื้นที่ของแคนาดานะครับ ทีนี้ <coughs> มาพูดถึงการที่ไปเที่ยวอังกฤษกันต่อ ไปเที่ยวอังกฤษเนี่ยเราก็ได้ไปชมนะครับ สิ่งแรกก็คือไปถ่ายรูปที่บริเวณ เวสต์มินสเตอร์ซึ่งเวสต์มินสเตอร์เนี่ยเป็นพระราชวังเดิม เราก็มีโบสถ์มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ซึ่งคนไทยเนี่ยน่าจะคุ้นภาพคุ้นตากับมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์เป็นอย่างดี เพราะว่าตัวมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์เนี่ยใช้ประกอบราชพิธีต่างๆมากมายนะครับ อย่างเช่น พระราชพิธีขึ้นครองราชย์หรือพระราชพิธีฉัตรมงคลของอังกฤษเนี่ยนะครับตอนคิงชาลส์ที่ สาม ขึ้นครองราชย์เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยเราก็ได้เห็นการถ่ายทอดสดจากที่เวสต์มินสเตอร์หรือกรณีงานพระบรมศพของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธเนี่ยก็จัดที่บริเวณนี้นะครับเราก็ที่นี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นเหมือนกับวิหารหลวงซึ่งใช้จัดพระราชพิธีต่างๆที่สำคัญสำคัญ ส่วนหนึ่งของอาคารเวสต์มินสเตอร์หรือพระราชวังเวสต์มินสเตอร์เนี่ยก็ในฐานะของรัฐสภาของอังกฤษเช่นกันนะครับ ซึ่งก็จะอยู่อีกปีกหนึ่งซึ่งเป็นรัฐสภาซึ่งเก่าแก่มากแห่งหนึ่งของโลก ใกล้ๆกันนั่นเองเนี่ยก็จะมีหอนาฬิกา ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็ได้อัญเชิญพระนามของพระราชินีอลิซาเบธมาเป็นชื่อหอนาฬิกาบิ๊กเบนแต่ทุกวันนี้เราก็ยังเรียกกันคนก็ยังคุ้นเคยกับชื่อบิ๊กเบนอยู่ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนมาใช้พระนามเพื่อเป็นเกียรติให้กับ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธแล้วก็ตามนะครับ